สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับหนุ่มนาชายทุ่ง อีแตนอินเตอร์ครับผม วันนี้มาดูรถดำ เจ้าบิ๊กเอ็มครับ ได้เที่ยวเดียว ได้เที่ยวเดียว ได้เที่ยวเดียวได้ ต้องจอดก่อนครับ หม้อน้ำรั่ว แล้วก็เบรกไม่ค่อยอยู่ครับ ให้ช่างเช็คเบรกเช็คอะไรให้เรียบร้อยครับ เพราะเราขนข้าวมันหนัก มันอันตรายครับผม นี่ครับ รถไม่ค่อยได้ใช้นะครับ จอดนาน เปลี่ยน โดยช่างผู้ชำนาญการครับ หม้อน้ำสนิมเขอะเลยครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายเอาจอด ตัวนี้เป็น power นะครับ power ส่วนเจ้าคันนี้ วิ่งทั้งวันครับ เมื่อวานห้าเที่ยว ไปกับสิบ ไปกับยี่สิบหกโลครับ ระยะทางสิบสามโล ลองเติมน้ำมันเต็มถังแล้วก็วิ่งดูครับ ตกเย็นเราก็เติมก็ ตกวันละร้อยสามสิบบาท หกเที่ยวก็ ร้อยหกสิบโลครับ ร้อยหกสิบโล เฉลี่ยเที่ยวละประมาณสามสิบนิดๆครับ สามสิบกว่าบาทก็ ก็ถือว่าตอบโจทย์ยุคน้ำมันแพงครับผม ผ่านแล้วครับ ทีแรกนึกว่าจะ แบกไม่ไหวแล้ว นี่แบกสามตันก็โอเคครับผม ส่วนของพี่สมบัติก็โอเคแล้วครับ ที่ลงงานวันแรกก็เปลืองน้ำมันหน่อยครับ เพราะว่า ระบบยังไม่ได้ครับ ปาก จะช้ากว่ากว่าตัวรถนะครับ ดันไม่ได้ มันจะ มันจะรูดนะครับ แล้วปีนี้เจ้าของนาส่วนมากเลี้ยงวัวก็ให้เกี่ยวต่ำนะครับ พอเกี่ยวต่ำมันก็เหมือนกด ปากช้าก็จะรูดครับ เร่งรอบเอาก็เปลืองน้ำมัน อันนี้เลยพี่สมบัติเพิ่มวินตัวนี้ครับ จากหกนิ้วเป็น หกนิ้วครึ่ง ตัวนี้โอเคแล้วครับแจ๋ว เมื่อวานก็ลองเจ้าตัวนี้ครับ ปัญหาตัวเดียวกันครับ ปากช้ากว่าตัวรถ ตัวนี้ก็เปลี่ยน เพิ่มวินตัวนี้ครับ แต่ตัวนี้ให้เขาวินเจ็ดนิ้วให้เขาล้างออก เหลือหกแปด หกจุดแปดครับ เกือบเจ็ด ก็ผ่านแล้วครับ ตอนนี้เหลือ
ตอนนี้สุดยอดครับ ฮัลโหล
ทำที่ปิดนี้ใหม่ครับ
อืม
เหล็กมันผุเวลาถ่ายข้าวมันจะดันออกกันเลยวันนี้
เออ อืมอืม เออเออ
โดยรวมโอเคครับผม
ได้ครับ
แต่แต่ตัวนี้เครื่องสู้งานดีมากครับ หก เอช เค ตัวนี้เครื่องฟิตมากครับ ดูจาก เวลาพี่สมบัติดันกระดิก เลี้ยวนั่นมันจะสู้งานนะครับ สู้ตามนิ้วแล้วครับ เครื่องก็โอเค ช่วงล่างเต็มก็เลี้ยวง่ายอะไรง่ายเลยครับ แต่คิดว่าดินปีนี้จะ นุ่มๆแต่ที่ไหนได้ครับ พากันปล่อยแล้วก็สภาพอากาศที่มันมีลมมันทำให้แห้งไวครับ ตอนนี้เกี่ยว ข้าวเบาก็ยังรู้สึกว่าดินจะเริ่มแข็งแล้วนะครับ ใกล้จะหมดหมดแล้วนะครับ วันนี้น่าจะน่าจะจบหมด เพราะว่าไม่ค่อยมีคนใส่ครับ เจ้ามะลิเบาตัวนี้ หกหักจากปีที่แล้วมันแรงแล้วก็ ราคาตกนะครับ แต่ปีนี้ราคาดีมาก อุ้มหนึ่ง ไปขายได้สามหมื่นสาม สามหมื่นสองก็ถือว่า ชาวนาก็ชื่นใจหน่อยครับ ก็เหลือนิดๆหน่อยๆครับ ตรงไหนที่มัน ตรงคอนี่ก็ ข้าวก็ รั่วตรงนี้หน่อยหนึ่งก็มาเพิ่มใส่เหล็กฉากใส่ตัวนั้นนะครับ มีแค่นี้ครับสำหรับเจ้าคันนี้ แต่เจ้าคันนี้คล่องแล้วนะครับ คล่อง คล่องใช้ได้เลยครับ ปากกินดีแล้วนะครับ จากการเพิ่ม วินตัวนั้นนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็เอาเจ้า ที เอฟ อาร์ มาให้ติดดำก็ยัง ถอดอยู่ครับ ยังโล่งเปลือยอยู่นะครับ ตัวดำก็สั่งมาแล้วครับ
โอ้ยกล้าเอาไปหน้าไปหน้าเขาไว้หน้าไปกล้า
นี่ครับ ดำสั่งมาแล้ว ก็มามีสายครับ สายให้ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นชุดมอเตอร์ครับ เมื่อวานแบก ใส่อีแตนอินเตอร์แบก สามตัน ก็ยกสบายนะครับ ช่วยประหยัดเวลานะครับ การติดดำแต่อาจจะลงทุนหน่อยนะครับ แต่คุ้มครับ เพราะว่า มันเพิ่มความสะดวกสบายให้เราครับ นี่ครับ ให้มาเป็นแบบนี้ สวยครับ ใช้ได้ครับ ห่อมาดี ตอนนี้งานเหลือ สามสิบไร่ครับ วันนี้แยกกันเกี่ยวครับ อันนี้ของหนุ่มแบงก์ก็ ไป ประมาณสิบ สิบห้าไร่ครับ ส่วน พี่สมบัติก็ ยี่สิบไร่ วันวันนี้พร้อมแค่ไหนครับพี่สมบัติ
พร้อมทุกวันแหละ
อ๋อ พร้อมทุกวันครับ ใจรักครับ รถเกี่ยวอยู่ในสายเลือดครับ คนเล่นรถเกี่ยวต้อง ต้องบู๊ครับ ต้องสู้ ต้องใจรักนะครับ อย่าเล่นตามกระแสครับ เราต้องรักจริงๆ เพราะว่า รถเกี่ยวมัน เป็นเครื่องจักรกลหนักครับ เวลาทำงานก็ทำงานหนัก มีโอกาสที่จะอุบัติเหตุได้ตลอดเวลานะครับ พอรถมันจะวิ่งมันจะทำงานหนักมาก แล้วก็ มันเป็นระบบสายพานลูกปืน มันช่วงทำงานก็จะทำงานเต็มที่นะครับ มันมีโอกาสที่จะโน่นนี่นั่นตลอด ต้องพร้อมใจต้องรักนะครับ อย่างหงุดหงิดกับการซ่อมครับ เพราะมันมีได้ต้องมีเสียอาจจะดูรายได้รายรับเยอะ แต่บางทีมันก็อาจจะมีสายพานเสื่อมสภาพลูกปืนแตกอะไรเงี้ย มันมันต้องแลกกันถัวเฉลี่ยกันนะครับ ถ้าเราใจรักมันคือเรื่องปกติครับของพวกนี้ เช้านี้อากาศหนาวแล้วครับ เพื่อนๆพี่ๆชาวรถเกี่ยวก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ทำร่างกายให้พร้อมพร้อมลุยงานครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆโชคดีครับเกี่ยวข้าวก็คนที่มีนายหน้าก็ขอให้ได้นายหน้าดีๆแล้วก็รถก็อย่าเสีย ขอให้มีความสุขกับการเกี่ยวข้าวนะครับเพื่อนๆพี่ๆชาวรถเกี่ยวขอบคุณครับ